ຮອບຊິງຊະນະເລີດบ้านแก้กับ เมืองมูนละปะโมกเนาะ เรือสามสิบสามสีพายกำลัง อ่าปล่อยออก จากลักไส้ อ่าจากจุดปล่อยว่าไผสิได้ที่หนึ่งเนาะ ตามหน้าน้ำของเมืองมูนละปะโมก เรือน้อยประเภทยิงสิบสองสีพาย ปะโมกกับบ้านแก่เนาะ อ่า ปะโมกอยู่ อยู่วังบ้านแก่อยู่ฝั่ง อ่าตอนนี้เรือกำลังขุนเขียว ปะโมกน้ำหนาเนาะปะโมกเอา บ้านแก่ปะโมกบ้านแก่ปะโมกเนาะ คือว่าเพื่อประโมกน้ำอยู่เนาะ เอาเอาบ้านแก้เจ้าเกินบ้านแก้เจ้าเกิน เออเออ เอาบ้านแก้เจ้า คือว่ามันประโมกไหลเนาะ